เมื่อพูดถึงห้องเพนท์เฮาส์นะครับคุณคงนึกถึงห้องราคาหลักร้อยล้านนะครับแต่วันนี้ไอซ์จะพาทุกคนมาดูห้องเพนท์เฮาส์ในราคาหลัก 10 ล้านเท่านั้น และอยู่ในโซนสุขุมวิทพระราม 4 ด้วย และยังใกล้กับ BTS พระโขนง และที่นี่คือ IDEO Sukhumvit Rama 4 ครับ ตอนนี้ไอซ์อยู่กันที่ห้อง Exclusive Penthouse แล้วนะครับ ห้องที่นี่นะครับขนาดอยู่ที่ประมาณ 135 ตารางเมตรนั่นเองนะครับ พื้นที่ใช้สอยเนี่ย3ห้องนอน 3 ห้องน้ำ และที่นี่ยังมอบที่จอดรถให้อีก 3 คันด้วยครับ หากใครซื้อห้องนี้นะครับ และราคาของที่นี่นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 40 ล้าน 40 ล้านนี่คือเป็นห้องนี้ที่เราพามาดูเลยนะฮะ ซึ่งห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องที่ขนาดใหญ่ที่สุดของโครงการแล้วนะครับ ซึ่งเป็นห้อง Exclusive Penthouse อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ห้องนี้จะคุ้มค่ากับการซื้ออยู่เองหรือว่าลงทุนไหม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนแรกกันเลยนะครับ ส่วนแรกครับก็คือในส่วนของโซนครัวนั่นเองนะครับ
และพื้นที่โซนครัวที่โครงการมอบให้มานะฮะจะเป็นแบบรูปตัว L เลยขนาดใหญ่ เหมาะกับคนที่ชอบทำอาหารมากๆเลยครับ รวมถึงเตาไฟฟ้า ฮูดดูดควัน และยังมีเตาอบให้อีกด้วยนะฮะ
และในส่วนที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของโซน dining นะครับที่เขาแบบมอบโต๊ะแบบเนี้ยมาให้เลยนะครับ สามารถนั่งได้ประมาณ 6 คนนะครับ
และโต๊ะกับเก้าอี้ที่เราเห็นนะครับ ทางโครงการนะครับก็ร่วมกันออกแบบกับนักดีไซเนอร์ชื่อดังอีกด้วยนะฮะ
และในส่วนต่อไปนะครับก็คือในโซนของ living room นั่นเองนะครับ living room ที่เขาให้มาเนี่ยโหถือว่ากว้างมากๆเลยนะครับสำหรับผม
และในโซนนี้นะครับทั้งโต๊ะกลางเล็ก ชั้นวางทีวี ผนังที่เราเห็นเนี่ยเขาออกแบบมาโดยดีไซเนอร์ทั้งหมดเลยนะฮะให้ความหรูหราแบบมีคลาสมากๆเลยครับ
เดี๋ยวไอ้พาไปดูในส่วนของห้องนอนกันนะครับ ห้องนอนของที่นี่นะครับจะแบ่งเป็น2ฝั่งนะครับ ก็คือมีฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา เดี๋ยวเราไปดูฝั่งขวากันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องนี้กันครับ และห้องนี้จะเป็นห้องนอนแรกนะครับ มาดูกัน
ซึ่งห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องนอนเล็กนะครับ และการออกแบบที่เขาให้มานะครับจะเป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับ ดูเรียบง่ายนะครับ แต่ว่าดูหรูเลยทีเดียว
ซึ่งห้องนี้นะครับ ห้องน้ำจะไม่ได้อยู่ในตัวของห้องนอนนะครับ จะอยู่แยกออกมาทางด้านซ้ายมือนั่นเอง เมื่อกี้เราดูห้องแรกจบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องที่2กันครับ
พอเราเข้ามานะครับ เราจะเจอกับ walk-in closet ก่อนเลยนะครับ ยาวแบบนี้เลย และใครที่มีเสื้อผ้าเยอะๆนะครับ ไม่ต้องกังวลแล้วว่าจะไม่พออีกต่อไปนะฮะ
เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนสุดท้ายกันนะครับ และห้องนอนสุดท้ายเนี่ยเป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับ ของห้องนี้เลย และก่อนที่เราจะไปดู ห้องจุดไฮไลท์ของเรานะครับเดี๋ยวเราแวะทางขวามือก่อนนะครับ จะมีอีกห้องหนึ่งที่คิดว่าน่าจะตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของใครหลาย ๆ คนนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับก็เขาจะ built-in มาเป็นพื้นที่สำหรับทำงานนะครับ หากใครไม่ชอบนะครับ ก็สามารถทำเป็นอีกห้องนอนหนึ่งเล็ก ๆ ก็ได้ให้ลูกให้หลานก็ได้นะครับ เราสามารถนั่งทำงานในโซนของตรงนี้นะครับ
ซึ่งปกติถ้าเราทำงานในห้องนอนเนี่ยเราอาจจะรู้สึกอยากนอนมากกว่าทำงานนะครับ ถือว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ดีมากๆเลยครับ
และอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ถือว่า ใครที่แบบเก็บสะสมเป็นนักสะสม หรือว่าชอบเก็บแบรนด์เนมเนี่ย ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับใครที่อาจจะมีหนังสือเก็บสะสมสำหรับใครที่ชอบเก็บกระเป๋า เก็บ art toy ซึ่งในจุดเนี้ยน่าจะตอบโจทย์สำหรับใครที่เป็นนักสะสมมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูจุดไฮไลท์กันนะครับว่า เป็นยังไงบ้าง
และห้องนอนนี้นะครับก็จะเป็น Master Bedroom อีกห้องนอนหนึ่งนะครับที่ให้เตียงแบบ King Size มาเลย และยัง take view เมืองและแม่น้ำสวยๆได้อีกด้วยครับ และจุดไฮไลท์ที่ผมบอกนะครับก็คือ Sexy Bath นะครับที่มีอ่างอาบน้ำให้เรานอนแช่ชิลๆหลังจากทำงานเหนื่อยๆรวมถึงในห้องน้ำนะครับที่มาพร้อมกับ Rain Shower ด้วยครับ และยังมี Walk-in Closet นะครับจัดเต็มแบบ 3 ตู้เสื้อผ้าให้คุณอีกด้วย
และเป็นยังไงกันบ้างครับกับห้อง Exclusive Penthouse ที่ไอพามาชมวันนี้ เดี๋ยวไอจะขอสรุปเป็นข้อๆให้อีกรอบหนึ่งเลยนะครับสำหรับข้อแรกนะครับคือในเรื่องของขนาดห้อง ขนาดห้องเนี่ยจะอยู่ที่ 135 ตารางเมตรนะครับเป็นแบบ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำแล้วก็ทางโครงการเนี่ยมอบที่จอดรถให้อีก 3 คันด้วย 2 ในเรื่องของราคานะครับราคาของห้องนี้นะครับจะอยู่ที่ 40 ล้านบาท และที่คุณเห็นทั้งหมดเนี่ยเฟอร์นิเจอร์คือคุณได้แบบนี้ ทั้งหมดเลยนะครับ 3 ในเรื่องของการลงทุนนะครับ หากคุณต้องการซื้อปล่อยเช่าเนี่ยห้องนี้นะครับจะปล่อยเช่าได้อยู่ที่ประมาณ 150,000 บาท เป็นต้นไปนะครับ และยิวเปอร์เซ็นต์ต่อปีหากคุณต้องการลงทุนในระยะยาวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 5%ต่อปีครับและหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ และคลิปหน้าไอซ์จะไปไหนกันต่อ ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ